ด้านบนเป็น sub สิบ นิ้วพี่ sub สิบ นิ้ว ร้อยห้าสิบหก แม่เหล็กสองชั้นหนา ยี่สิบ มิลนะคะ เป็นร้อยหกสิบสี่ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็น sub แปด นิ้วพี่ๆ sub แปด นิ้วโครงปั๊มแม่เหล็กชั้นเดียวแม่เหล็ก ร้อยยี่สิบ นะคะ แต่ได้ไป สอง ดอก ส่วนเสียงกลางเหมือนกันค่ะ เป็นเสียงกลางงาน แปด โอห์ม สี่ นิ้วเหมือนกัน สี่ ดอก tweeter สอง นิ้ว สอง ดอกเหมือนกัน บอร์ดเป็นบอร์ด หกร้อย วัตต์เหมือนกันค่ะ เป็นบอร์ดตัวนี้ บอร์ดตัวนี้บอร์ด หกร้อย วัตต์เหมือนกันพี่ๆ บอร์ด หกร้อย วัตต์เหมือนกัน พลังงานลูกละ สิบห้า แอมป์ หก ลูก เล่นได้ยาวๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงเหมือนกันค่ะพี่ สี่ถึงหก ชั่วโมงเหมือนกันเลย แล้วก็ความดังไกลด้านบนอยู่ที่เจ็ด อา หกสิบเก้า เดิน ความดังไกลตัวด้านบนอยู่ที่ หกสิบเก้า เดินนะ ตัวด้านล่างอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เดิน ตัวด้านล่างเนี่ยเขาเน้นกลางแจ้งพี่ ใครที่ชอบเล่นกลางแจ้ง ชอบฟังเบสไกลๆเบสลอยๆแนะนำให้เล่นตัวด้านล่างเลย แนะนำให้เล่นตัวด้านล่างได้เลยนะคะ ตัวนี้คือกลางแจ้งเขาอยู่ ส่วนตัวด้านบนเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องกระเดื่องเบสที่ชัดเจนพี่ ใครที่ชอบฟังเพลงแนวนุ่มลึก ฟังเพราะๆกระเดื่องเบสชัดๆนะให้เล่นตัว สิบ นิ้ว ให้เล่นตัว สิบ นิ้วค่ะ และเขาพกพาได้ง่ายเหมือนกันไหมเหมือนกัน กดสั่งซื้อเข้ามาเลย อันนี้น้องเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะ น้องเปรียบเทียบให้ดูแล้วก็ประมาณนี้เลยค่ะพี่ ถ้าใครที่ชอบเบสนุ่มๆ เบสฟังเพราะๆนะคะ เล่นใบบน ใครชอบกลางแจ้งเล่นใบล่างนะพี่ กดสั่งซื้อได้กดสั่งเลย